ครับคือคุณเก่งทัชยะนะครับกับเพลงยักษ์ประเทศไทย ผมแอบถามอีกครั้งหนึ่งรักประเทศไทยไหมครับ รักไหมนะ นี่แหละครับความเป็นไทยของเรานะครับร่วมกันสนับสนุนเพลงนี้ด้วยนะกับยักษ์ประเทศไทยและเราอย่าลืมรักประเทศไทยด้วยและถามอีกคำถามหนึ่งเลยรักเวที Miss and Miss Tourism Thailand ไหม น่ารักมากๆต้องรักแบบนี้นะเพราะเวทีนี้ครับช่วยผลักดันความเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น Miss หรือ Miss Tourism ผลักดันอัตลักษณ์ของผ้าไทยและผลักดัน Tourism ด้วยที่สำคัญครับเจ้าของเวทีของเราสวยและเก่งมากๆและตอนนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะทราบผลกันแล้วเวลาที่ตื่นเต้นมากที่สุดของค่ำคืนนี้ครับกับการประกาศผล เริ่มกันที่ Miss หรือว่า Mrs. ก่อนดีครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย เราตอบคำถามที่ Miss ไปก่อนแล้วเนาะ งั้นประกาศผลที่ Mrs. ก่อนดีไหมครับ และตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะทราบผลกันแล้วครับขอเชิญ scorekeeper ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าลำดับในการประกาศนะครับผมจะประกาศดังต่อไปนี้เริ่มกันที่ Classic Tourism ก่อนเลย และเจ้าของตำแหน่ง Elite Tourism ครับ ตามด้วย Second Runner Up หรือว่ารองอันดับ 2 นะครับและจะเป็น 2 คนสุดท้ายคู่จับมือจะเป็นใครของทั้งสองฝั่งคุณแม่เชียร์ใครครับ ถามโต๊ะนี้ก็ต้อง 20 อยู่แล้วนะ โอเค และตอนนี้ผลได้เดินทางมาถึงผมแล้วครับ ขอเชิญ scorekeeper ครับ และผลอยู่ในมือของผมแล้ว ซึ่งในนี้ครับให้ผมประกาศมิสก่อน และตำแหน่งแรกที่ผมจะประกาศคือ Classic Miss Tourism Thailand คุณแม่ฝั่งโน้นคลายความตื่นเต้นได้ก่อนนะตอนนี้ประกาศ Miss ก่อนนะครับ และ Classic Miss Tourism Thailand 2025 ได้แก่หมายเลข MTT 06 มุนินครับ และโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณสุจิตนะครับที่ปรึกษากองประกวด MTT Tourism Thailand ขึ้นมอบตำแหน่งบนเวทีครับ ยินดีกับ MTT 06 ด้วยนะครับมุนินแสนกล้า นี่คือเจ้าของตำแหน่งนะครับ Classic Miss Tourism Thailand 2025 ครับ ซึ่งเธอจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งมงกุฎและช่อดอกไม้ครับ ขอแสดงความยินดีกับ MTT 06 ด้วยนะครับ มุนินแสงกล้า Classic Miss Tourism Thailand 2025 ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะครับ นี่คือหนึ่งในทีมของ Miss Tourism Thailand 2025 และขอบคุณด้วยสำหรับคุณสุจิตนะครับ ที่ปรึกษากองประกวด MTT Tourism Thailand ขอบคุณครับ และต่อกันเลยนะครับกับตำแหน่งต่อไป กับตำแหน่ง Elite Miss Tourism Thailand 2025 หมายเลขอะไรดี โต๊ะนี้เงียบเลยนะ และตำแหน่ง Elite Miss Tourism Thailand 2025 ได้แก่ MTT 05 พิมนภัสครับ และโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณสุมิตรานะครับ กิจกำการผู้บริหารระดับสูงบริษัท Big Star จำกัด ขึ้นมอบตำแหน่ง Elite Miss Tourism Thailand 2025 บนเวทีครับ ซึ่งตอนนี้ความตื่นเต้นได้เข้มข้นขึ้นทุกนาทีแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมจะประกาศ Second Runner Up Miss Tourism Thailand 2025 ดังนั้นอีก 2 ท่านที่ผมไม่ได้ประกาศ ก็จะเป็นคู่จับมือ 2 คนสุดท้ายนั่นเองครับ และตอนนี้ด้านหน้าเวทีนะครับ นี่คือ MTT 05 พิมนภัสเจริญธนันรุตครับ Elite Miss Tourism Thailand 2025 ครับ ถ้าพร้อมแล้วมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ เธอรับสายสะพายมงกุฎและดอกไม้ประจำตำแหน่ง ยินดีด้วยกับพิมนภัส MTT 05 ครับ และขอบคุณคุณสุนิตราด้วยนะครับ และต่อกันเลย กับตำแหน่ง Second Runner Up Miss Tourism Thailand 2025 ได้แก่ หมายเลข MTT ทำไมเงียบล่ะครับ ยังไม่อยากให้เป็นหมายเลขที่เราเชียร์นะ แต่ผมต้องประกาศครับ รองอันดับ 2 Miss Tourism Thailand 2025 ได้แก่ MTT 03 ปัณรัตน์วงศ์พีรัตน์ครับ และโอกาสนี้ครับ ขอเชิญนะครับผมสำหรับผู้มอบรางวัลของเรากับคุณพานุวัฒน์นะครับ ขอเรียนเชิญบนเวทีครับ
หมอกี้สั่งว่า เขาสำรวมไม่ร่วมหมายถึง
และนี่นะครับคือรองอันดับ 2 นะครับ Miss Tourism Thailand 2025 MTT 03 นะครับ ปัณรัตน์ วงพีรักษ์ เป็นหนึ่งในทีมของ Miss Tourism Thailand 2025 ครับ ซึ่งผมเชื่อว่ากรรมการทุกคนหนักใจนะครับ เพราะว่าตอบคำถามได้ดีและเก่งทุกคนเลย โต๊ะนี้เนี่ย ระหว่างรอไปเชียร์ Mrs. เชียร์ Miss ก่อนได้นะ เชียร์หมายเลขไหนครับ และขอบคุณด้วยสำหรับคุณพานุวัฒน์นะครับ และยินดีด้วยสำหรับ MTT 03 ครับ และขอเชิญ 2 คนสุดท้ายกลางเวทีได้เลย และหนึ่งใน 2 คนนี้ครับ จะเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Tourism Thailand 2025 และอีกชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศครับ จะเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Tourism Thailand 2025 ครับ แล้วถ้า Miss Tourism Thailand ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะขึ้นปฏิบัติหน้าที่แทนทันที และสำหรับ Miss Tourism Thailand 2025 เธอจะมีภารกิจ ในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และสนับสนุนอัตลักษณ์ของผ้าไทย ไปสู่สายตาทั่วโลก และ Miss Tourism Thailand 2025 ได้แก่หมายเลขอะไรดีครับ Miss Tourism Thailand 2025 goes to MTT Miss Tourism Thailand 2025 MTT 02 อชิรญา หนองใหญ่ครับ และรองอันดับหนึ่งนะครับผมได้แก่ MTT 01 กลเกตและยินดีกับ MTT 02 ด้วยนะครับ และโอกาสนี้ครับผมขอเชิญคุณสุมาลีนะครับ ขึ้นมอบตำแหน่งบนเวทีครับ และเธอจะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับในการประกวด Miss Tourism World นะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับฝากติดตามเธอด้วยนะครับเธอจะบินไปที่ประเทศ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รัฐดูไบ เป็นตัวแทนประเทศไทย ในการประกวด Miss Tourism World ครับ และฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับความเคลื่อนไหวผ่านทางเพจของ MTT Tourism Thailand ความสวย ความเก่ง และความเป็นคนไทย เธอมีอย่างเต็มเปี่ยม และวันนี้ครับเธอพร้อมแล้วกับตัวแทนประเทศไทยในตำแหน่ง Miss Tourism Thailand 2025 ขอเสียงปรบมือให้กับอชิรญา หนองใหญ่ครับ และขอบคุณคุณสุมารีด้วยนะครับ ขอเชิญถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่ง